แล้วยังถูกมองว่าจับแพะ แล้วคดีแตงโมที่คลุมเครือกว่า จะได้รับความยุติธรรม จริงเหรอ จากคดีเกาะเต่าสู่คดีน้องแตงโม สังคมไทยต้องทำใจกับความยุติธรรม ที่ถูกตั้งคำถาม พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ยกคดีเกาะเต่า เปรียบคดีน้องแตงโม สื่อสารอะไรกับประชาชน อดีตผบตรพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ในตอนนั้นดูแลคดีน้องแตงโม ได้ยกตัวอย่างคดีเกาะเต่าเพื่อจะบอกคนในสังคมว่า คดีแตงโม นั้นตกอยู่ในกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ไม่ได้ต่างอะไรจากคดี ฆ่านักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ นางสาวฮันนาวิเทริต และ เดวิดมิลเลอร์ ถูกฆาตกรรมบริเวณหาดทรายลี บนเกาะเต่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นบทสรุปคดีที่มีความชัดเจนคือศาลพิพากษาว่า จำเลยคดีเกาะเต่า ที่ตำรวจจับกุมนั้นผิดจริง ตัดสิน ประหารชีวิต ทั้งสามศาล หากคดีเกาะเต่ามีหลักฐานมากมาย ทีมทนายของจำเลยในคดีเกาะเต่านั้นเคยยื่นฎีกาคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์โดยประเด็นหลักที่อ้างคือกระบวนการการจับกุม และการสืบสวนสอบสวน ที่ไม่ชอบ จำเลยเคยถูกซ้อมเพื่อให้รับสารภาพ และที่สำคัญการจัดเก็บ ดี เอ็น เอ นั้น ไม่เป็นไปตามมาตรฐานสากล ย้อนกลับไปเมื่อคืนเกิดเหตุวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามความคืบหน้าคดีโดยตลอดนั้นจะทราบว่ามีความไม่ชอบมาพากล ซ่อนอยู่ในทุกอนูของคดี ประเด็นสำคัญสำคัญที่ชาวโซเชียลจับนั่นก็คือข้อที่หนึ่ง พบหลักฐานกล้องวงจรปิดชายผู้ต้องสงสัย ไม่ใส่เสื้อ ทั้งรูปร่างหน้าตาท่าทางของคนในกล้องวงจรปิด วิ่งไปวิ่งมาด้วยทาง และท่าทางลุกลี้ลุกลนอยู่บนเกาะในช่วงเวลา ตีสี่ ตีห้า ข้อที่สองพอเกิดเรื่องได้สองวันชายผู้ต้องสงสัยโผล่หน้ามาออกสื่อพร้อมกับทนายความ โดยอ้างข้อกฎหมายและสิทธิเสรีภาพ ไม่ตรวจ ดี เอ็น เอ ซ้ำยังโชว์ภาพนิ่งจากกล้องวงจรปิดว่าอยู่ที่หอพักมหาวิทยาลัย เพื่อยืนยันว่าวันที่ สิบห้า กันยายนปี ห้าเจ็ด เวลา เก้าโมงเช้านั้นอยู่ที่หอพัก หลักฐานสำคัญได้แก่ ถุงยางอนามัย ในคดีเกาะเต่านั้นมี ดี เอ็น เอ ด้านใน ด้านนอกนั้นยืนยันแล้วว่าเป็นของนางสาวฮันนา วิทเทอริต แต่ที่น่าเศร้าเลยดูเหมือนว่าหลักฐาน ดี เอ็น เอ ด้านในถุงยางอนามัยชิ้นนั้น ก็ไม่มีการกล่าวถึงอีกเลย รูปคดีแบบนี้ไม่ว่าผล ดี เอ็น เอ ของชายผู้ต้องสงสัย จะออกมาเป็นเช่นไร ก็อาจไม่ได้มีความหมายอะไรมากไปกว่า กระบวนการ ลบข้อกล่าวหาให้กับครอบครัวผู้ถูกกล่าวหา ไม่กล้าเอื้อมมือ แตะ ความจริง นี่หรือคือศาลที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข จะบอกกับคนในสังคมว่า ไม่ว่าตำรวจจะทำดีแค่ไหน สุดท้ายสังคม ก็ไม่เชื่ออยู่ดี แต่คำถามคือ ใคร ควรแก้ไข ความไม่เชื่อมั่น นี้